สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองกระแสจากชัชชาติสิทธิพันธ์วูบวาบ PR หรือคือผลงาน มีการแสดงความเป็นห่วงว่าความนิยมที่มีต่อคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อันเกิดขึ้นและกลายเป็นกระแสในขณะนี้จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าเป็นลัทธิบูชาตัวบุคคล แม้จะถูกมองและประเมินจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นเพียงสถานการณ์อันเกิดขึ้นกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งคนคนหนึ่ง และได้รับการประสานรับอย่างพร้อมเพรียงกันจากบรรดาลูกคู่จากภายในพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นเรื่องที่วูบวาบชั่วครั้งชั่วคราวจากอิทธิพลในการ PR ที่สุดแล้วก็จะจางจากหายไป หายไปเหมือนกับกระแสที่เคยมีกับ พลตำรวจตรีจำลองศรีเมืองหายไปกับกระแสที่เคยมีกับคุณทักษิณชินวัตรหายไปกับกระแสที่เคยมี กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คำถามที่แหลมคมเป็นอย่างยิ่งก็คือความตื่นเต้นและขานรับต่อคุณชัชชาติสิทธิพันธ์มีรากฐานมาจากอะไรเป็นเรื่องของกระบวนการ PR ประชาสัมพันธ์หรือมาจากรากฐานของการประพฤติตนปฏิบัติตนบนพื้นฐานแห่งแนวทางทำงานทำงานทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยประสานเข้ากับคำพูดการกระทำอย่างเป็นเอกภาพ คำตอบของเรื่องนี้แน่นอน ย่อมไม่ได้อยู่ในสายลมหากแต่ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นสำคัญ มีการตั้งประเด็นว่า คะแนนและความนิยมต่อคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ น่าดำเนินไปในกระสวนแห่งข้าวใหม่ปลามัน เมื่ออยู่ในช่วงแห่งการดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ก็ย่อมจะวุบวาบเป็นธรรมดา หากพ้นระยะ จากห้วง1 เดือนหลังจากเลือกตั้งทุกอย่างก็จะดำเนินไปในสภาพแห่งธรรมดา อย่างเป็นปกติเพราะลำพังการไลฟ์สด ที่ฮือฮากันนั้นในเบื้องต้นหากดำเนินไปในลักษณะทำซ้ำก็ย่อมจะซ้ำซากจำเจและยอดการติดตามย่อมจะลดลงลดน้อยถอยลงอย่างแน่นอน คำถามก็คือ เนื้อหาการเคลื่อนไหวของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นการผลิตซ้ำ อย่างซ้ำซากหรือไม่หรือว่าเปลี่ยนคอนเทนต์ไปตามสถานการณ์ของแต่ละวัน ในที่สุดแล้วคอนเทนต์และเป้าหมายต่างหากที่กำหนด นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ มุ่งเพื่อโปรโมตตัวเองหรือว่าอาศัยเป็นเครื่องมือนำไปสู่การทำงานตามนโยบายที่กำหนดไว้ 200 กว่านโยบาย ตัวของนโยบายนั่นแหละคือเครื่องชี้วัดอย่างเด่นชัด หากเป็นไปตามนโยบายและดำเนินไปบนพื้นฐานเพื่อทุกสุขของประชาชน คอนเทนต์นี้ก็จะกลายเป็นจุดแข็งทันที ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับการทำงานทำงานทำงาน
ความคืบหน้า รีบเลยวิษณุ ชี้ ใครสงสัยวาระครบ 8 ปีนายก ยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้แล้วไม่ต้องรอหลัง 24 สิงหาคม 6 กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่การยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี ว่า เรื่องนี้ไม่ได้ติดตามว่ามีใครไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วหรือไม่ ถ้ามีผู้ไปยื่นก็จะทราบจากข่าว เพราะ จะไปแอบฟ้องทำเงียบๆไม่ได้ โดยศาลจะต้องออกเป็นแถลงการณ์ให้ทุกคนได้ทราบ เมื่อถามถึงข้อสงสัยว่านายกได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน หลังการเข้ารับตำแหน่งจากการเลือกตั้งหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไร เคยพูดมาแล้วว่ากฎหมายไม่ได้บังคับให้ต้องยื่น ส่วนนายกจะยื่นหรือไม่นั้นไม่ทราบ ขณะที่ตนกฎหมายก็ไม่ได้บังคับ แต่ก็ได้ยื่นไป เมื่อถามย้ำว่าการยื่นบัญชีทรัพย์สินของนายกตั้งแต่ปี 2557 จะโยงกับวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าสื่อคิดว่าโยง แต่ตนคิดว่าไม่เกี่ยวกัน และเคยมีคนไปขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศ แต่กกต.ระบุว่าไม่มีสิทธิ์ เรื่องนี้ต้องเริ่มต้นด้วยกฎหมาย รัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.บอกว่าคนที่เป็นนายกและถ้าเป็นต่อไป ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน หรือถ้ายื่นก็ไม่ต้องประกาศให้ทราบก็ได้ แต่เรื่องยื่นบัญชีทรัพย์สินไม่ได้นำมาเกี่ยวข้องกับประเด็น 8 ปี คนละเรื่องกัน ผู้สื่อข่าวถามว่าคนที่จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปี จะต้องเป็นใคร นายวิษณุกล่าวว่าสมาชิกสภาที่ต้องยื่นโดยตั้งหลักว่าพ้นจากตำแหน่งเพราะครบวาระ 8 ปี และเมื่อพ้นจากตำแหน่งแล้วยังทำหน้าที่อยู่ จึงขอให้วินิจฉัยเหมือนกับที่เคยยื่นว่าสสคนนั้นหรือสวพ้นจากตำแหน่งหรือยัง ทั้งหมดนี้จะอยู่ในมาตราเดียวกัน ส่วนคนทั่วไปหากจะยื่นต้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่วนผู้ตรวจการแผ่นดินจะรับหรือไม่รับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ใครจะสงสัยก็ได้ และคนที่สงสัยก็มีตั้ง 750 คน เมื่อถามว่าหากจะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ต้องยื่นหลัง 24 สิงหาคม 65 ซึ่งครบวันเข้าตำแหน่งหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตอนนี้ใกล้เวลาอยู่แล้ว เมื่อใกล้แล้วยื่นตอนนี้จะมีโอกาสกว่าศาลจะตัดสินน่ะก็คงหลังจาก 24 สิงหาคม
ความคืบหน้าล่าสุด ชัชชาติตอบปมสุชาติพาดพิง ขอไม่เทียบกับใคร วอนแฟนคลับ อย่าจัดทัวร์ลง เมื่อเวลา 9:35 น.วันที่ 6 กรกฎาคม ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเขตปทุมวัน กรุงเทพ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้สัมภาษณ์ หลังการประชุมหารือความร่วมมือกับ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือรฟท.ถึงกรณีที่นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กล่าวพาดพิงการทำงาน 1 เดือนของผู้ว่ากรุงเทพว่า เราทำเรื่องท้องถิ่น อย่าไปเทียบกับใครเลย ผมเองน่ะตั้งหน้าตั้งตา ทำเรื่องของท้องถิ่นเป็นหลัก ผมว่าท่านพูดอะไรน่ะ ก็เคารพท่าน แต่เราก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรที่เราให้ความสำคัญ ภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีก็เยอะ รัฐบาลก็มีผลงานเยอะอยู่แล้ว ท่านทำสเกลระดับประเทศ เราทำสเกลระดับท้องถิ่น จากที่วันก่อนไปประชุมเรื่องของการเชื่อมสวน เราทำได้ด้วยดี สุดท้ายเอาผลประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้ง แต่ที่ท่านพูดผมก็เคารพความเห็นของท่าน แต่ผมเองไม่เปรียบเทียบกับใคร มันงานคนละแบบไง ผมว่าเราพูดในทางสร้างสรรค์ดีกว่า คุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า รัฐบาลคุมทุกอย่างอยู่แล้ว เราอยู่ภายใต้ท่านอยู่แล้ว เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการรัฐบาล อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาล เราเป็นแค่หน่วยหนึ่ง เราต้องทำงานร่วมกันกับรัฐบาลอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่า กรณีที่แฟนคลับของคุณชัชชาติเข้าไปตอบโต้บุคคลที่วิพากษ์วิจารณ์คุณชัชชาติกล่าวว่า เราจะทำงานดีให้ได้ต้องรับคำติชมให้เยอะ นำคำติเพื่อมาปรับปรุง ขอฝากถึงผู้สนับสนุน เราอย่าไปว่าใคร ถ้าติแล้วเป็นจริงน่ะ เราก็ต้องปรับปรุง ถ้าติแล้วไม่เป็นจริง ก็อย่าไปสนใจ อย่าไปกังวลอะไร เรามองบวก
ต้องขอขอบคุณคำติที่ทำให้เราปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอแฟนคลับ ถ้าใครทัวร์ลงน่ะก็อย่าไปอ่านให้มาก บางทีทัวร์ลงผม ผมก็ไม่อ่าน บางทีมันทำให้เราจิตตก เรื่องแฟนคลับ ผมน่ะก็ควบคุมไม่ได้ ต้องขอบคุณที่สนับสนุน แต่อย่าไปว่าอะไรเลย เราอยากฟังคำติเยอะๆด้วยซ้ำน่ะ คุณชัชชาติกล่าว ความคืบหน้าทักษิณชี้ ประยุทธ์อย่าริเทียบชัชชาติ เปรียบผลิตภัณฑ์ไม่ดี ปั่นยังไงก็ขายไม่ได้ 5 กรกฎาคม 2565 คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หรือโทนี่ วูดซัมกล่าวผ่าน Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ผู้นำต้องทำงาน ไม่ใช่ผลาญแต่ภาษี ตอนหนึ่งกรณีที่พลเอกประยุทธ์ ระบุให้ทุกคนช่วยกันเข็นรถว่า มีคนพูดว่าจะให้เข็นเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา หรือจะให้เข็นลงเหว แต่สรุปแล้วทัศนคติของท่านสำคัญมาก เพราะท่านน่ะไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ท่านจึงมองประชาชนเป็นพลทหารอยู่ มีบางคนแนะนำให้ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นพลเอกต่อเนื่อง ท่านจะอยู่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ปัญหาก็คือถ้าท่านมีทัศนคติแบบเป็นผบ.ทบ.แบบเป็นผู้ปฏิวัติเข้ามา คิดว่ามีอำนาจ มโหฬาร ถ้าท่านยังทำแบบเดิม คิดแบบเดิมก็ไม่ต้องไปเสียเวลาจ้างใครมาประชาสัมพันธ์ แข่งกับชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเลย คุณชัชชาติน่ะใช้เงิน0 บาท ใช้ Facebook Live ทำงานให้ดูอย่างเดียว เปิดเผยข้อมูล สำหรับท่านน่ะกรมประชาสัมพันธ์อุตส่าห์เอา พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดผอ.กรมประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วย ใช้งบประมาณปีละ 2,000 กว่าล้านบาท ยังโฆษณาไม่ขึ้น เพราะสินค้าที่จะโฆษณาขึ้นอยู่กับตัวผลิตภัณฑ์ หากผลิตภัณฑ์ดี พูดนิดเดียว ก็ขายดี แต่ผลิตภัณฑ์ไม่ดี ปั่นเต็มที่ยังไงก็ขายไม่ได้ ยิ่งคนลองใช้แล้วไม่ดีน่ะ ยิ่งปากต่อปาก นี่คือหลักการ ดังนั้นท่านต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ สมมุติว่าตัวเองมาจากประชาชน ต้องทำงานด้วยใจ ต้องรักประชาชน ท่านใช้เงินภาษีของประชาชน ต้องใช้ให้คุ้มค่า ไม่ใช่นึกอยู่ๆอยากแจก แบบนี้ไม่มียุทธศาสตร์ แบบนี้เรียกว่าผลาญ ถ้าผลาญแบบนี้เท่าไหร่ก็หมด